สำหรับคนราศีตุลในเดือนสิงหาคมนะคะ อืม ภาพรวมเนี่ยอยากจะบอกว่า next เป็นเดือนกันยาเลยได้ไหม เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าเหนื่อย ต้องอดทน late delay ล่าช้าไม่ได้ดั่งใจ มันเป็นทั้งสภาวะทำให้คุณเครียดสะสม เหนื่อยเพลียคุมไม่ได้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสภาวะจิตใจที่งานมันเยอะเกินไป งานหนักเกินไป burnout ไม่รู้กี่ burn แล้วนะคะ จนทำให้ตัวคุณอาจจะต้องมีการบำบัดเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจนะคะ ในนี้ก็ฝากไว้ให้คิดสำหรับคนราศีตุลเนี่ยนะคะ คราวนี้เนี่ยเราจะมาพูดภาพรวมการงานการเงินและสุขภาพนะคะ คุณอยู่ทีมไหนเชียร์หัวข้ออะไรอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ เพราะเราจะตามอ่านนะ และถ้ายอดวิวของคุณดีเนี่ยอาจจะเป็นคลิปที่ได้ออกก่อนก็ได้ด้วยนะคะ สำหรับในหัวข้อเรื่องงานนะคะ เราจะแบ่งเป็นสามอย่างก็คืออย่างที่หนึ่ง คนทำงานประจำนะคะ รัฐวิสาหกิจราชการเอกชนเนี่ยรวมอยู่ในหมวดนี้ไปเลย แล้วก็อย่างที่สองคือคนตกงานนะคะ หางานทำคนว่างงาน อย่างที่สามธุรกิจส่วนตัว เอส เอ็ม อี ค้าขายฟรีแลนซ์ Entrepreneur หรือว่า สตาร์ทอัพ ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราก็ต้องกลับมาที่เรื่องงาน ซึ่งมันเป็นจุดหนึ่งที่แพรคิดว่ามันมีอะไรหลายๆอย่าง เปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิดนะ อย่างแรกคนทำงานประจำเนี่ยแพรให้เป็นว่ามันมีข่าวเสียงลือเล่าอ้างวงในเนี่ยจะมีการเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวงาน เปลี่ยนระบบงาน หรือเป็นไปได้ว่ารับผิดชอบงานแทนคนอื่นได้ด้วยแล้วงานมันเยอะขึ้น หน้าที่มันเยอะขึ้นนะคะ หรือมันกำลังจะมีการเปลี่ยนรูปแบบองค์กรใหม่ก็ให้เป็นว่าแล้วแต่บางบริษัทละกันนะคะ ซึ่งในนี้แพรให้เป็นว่าถ้าเปลี่ยนองค์กรเนี่ยหรือไม่ใช่สิ ถ้าเปลี่ยนแวดล้อมภายในอะค่ะ แล้วอาจจะมีเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี การที่ใช้ต้นทุนต่ำลดการจ้างคนเนี่ยอาจจะสูงขึ้นนะ ก็ให้เป็นว่าถ้าคุณคิดจะไปเรียนต่อเพื่อเสริมทักษะ skill อะไรสำหรับการรองรับงานในอนาคตนั่นเป็นเรื่องที่ดีทำได้เลยนะคะ ที่สำคัญระวังการเครียดสะสมและการเจ็บป่วยเพราะงานประจำด้วยนะ ก็เป็นห่วงสุขภาพของคนราศีตุลเนาะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งมีเกณฑ์การเดินทางปูปกระทันหันได้ด้วยนะคะ หรืองานที่ต้องเดินทางไกลก็ให้เป็นว่าระวังเอกสารสัญญา หรือการติดต่อระหว่างต่างประเทศก็ไปดูไปคุยเจรจาให้รู้เรื่องด้วยนะคะสำหรับคนที่ตกงานอยู่นะคะ อืม ในนี้เหมือนอาจจะต้องรอไปก่อนเกณฑ์การได้งานจะยังยาก เป็นไปได้ว่าถ้าคุณไม่ได้เพิ่มทักษะ skill อะไรเนี่ยมันจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณดูไม่น่าสนใจ หรือดูไม่เป็นตัวเลือกเลยนะคะ ก็เลยให้เป็นว่าดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณในเดือนสิงหาเนี่ย อยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไปงัดทักษะ skill อะไร หรือไปค้นหาว่าตัวเองชอบอะไร อยากมันมันกลับมาเรียนรู้ได้หมดเลยนะคะ มีโอกาสจะเอาธุรกิจหรือโปรเจกต์อะไรที่คุณอยากทำเคยชอบในวัยเด็ก เคยชอบในสมัยเรียน เอากลับมาทำใหม่และเป็นอาชีพเสริมได้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้เป็นว่าในนี้เนี่ยการทำงานดูเหมือนจะเอาเป็น job ไปก่อนนะ คือแพรหมายความว่าคุณรับงานเป็น job เล็กๆไปก่อนจะดีกว่าการที่คุณจะรอให้ได้งานเลยอะค่ะ เพราะในนี้เกณฑ์การได้งานนอกจากเป็นมันเป็นเรื่องที่ late delay ล่าช้าด้วยเนี่ยไประวังในเรื่องของคุยแล้วไม่ตรงตามที่คุยไว้ สมมุติตอนสมัครสัมภาษณ์งานอีกอย่างหนึ่งแต่เนื้องานโยนให้คุณไปทำนั่นทำนี่ ซึ่งมันจะไม่ตรงใจของคนราศีตุลนั่นเองค่ะ เอาง่ายๆเหมือนอยู่ถูกที่แต่ผิดเวลาผิดงานนะคะ ก็เลยให้เป็นว่า หาทางเลือกอื่นสำรองเผื่อไว้ก็ดีนะ ขึ้นขึ้นเรื่องงานมาก็รู้สึกเหนื่อยแล้วนะอ่ะสำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะกลับเป็นเรื่องที่ดี แต่จะต้องระวังเด็กลูกน้องทีมงานนะคะ ในนี้ใครที่ดูในเรื่องของการนำลูกน้องทีมงานเข้ามาเนี่ยก็ให้เป็นว่าอย่าเพิ่งรับพวกเด็กเส้นเด็กฝากทั้งหลาย แต่ดูคนที่ skill หรืออาจจะให้เป็นวัดความสามารถของทุกๆคนในทีมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะว่าใครถนัดอะไรหรือใครสนใจอะไรอย่างเงี้ยในการเรียนรู้เพื่อที่เขาจะได้พัฒนางานให้ตรงจุดนะคะ อย่างที่สองไประวังปัญหา generation gap ที่การสื่อสารระหว่างวัย Gen X สื่อสารกับ Gen Z ยังไง Gen Y คุยกับ Gen Z ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เป็นว่าระวังเรื่องการยอมรับความคิดเห็นก็รับรู้รับฟังและเปิดใจด้วยนะคะ อย่างที่สามมันจะมีในเรื่องของการลงทุนนะ แพรให้เป็นว่า ในนี้งดการลงทุนใหญ่ไปก่อนจะดีกว่าค่ะ แต่เปลี่ยนเป็นดูภายในการเงินเป็นไงบ้าง ภาษีเออบัญชงบัญชีทำอะไรให้บ้างไหมรวมถึงคุณลองหาโอกาสไปดูเช็คสต็อกสินค้าหรือลงทุนทำด้วยตัวเองใหม่อีกทีหนึ่งด้วยการเพื่อเช็คตรวจสอบจากภายในว่ามัน work ไหมโอเคไหมมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าก็เอาเป็นว่าตรวจสอบรอบคอบดีกว่าปล่อยให้มันเสียหายในระยะยาวนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินค่ะ คนราศีตุลขาในนี้อยากจะบอกว่าหนึ่งระวังการ F เก่งช็อปเก่ง ใช้เงินบำบัดอารมณ์ตัวเอง แล้วกลายปรากฏว่าอ้าวฉันซื้อมาทำไมวะ <laughs> เยอะแยะเลยอะไรอย่างนี้ หรือแบบอ้าวเสื้อผ้ามาเต็มเลยนะคะ อะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีเกณฑ์หมดเงินไปกับงานสังคม ซึ่งคือตอนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่างานวันเกิดงาน meeting ลูกหลานภายในอะไรเงี้ยก็ได้นะ หรือเป็นคนรักคนใกล้ตัวคุณ ซึ่งถ้ารู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญหรือแบบไม่ได้ต้องใหญ่โตอลังการอ่ะก็เบรกเรื่องการใช้เงินไปก่อนจะดีกว่า ไม่ใช่แบบโอ้โห จัดช่อดอกไม้ทั้งห้องเลยแต่ปรากฏว่าเงินในบัญชีเหลือศูนย์บาทก็ไม่ใช่เรื่องเด้อก็ให้เป็นว่าระวังการใช้เงินเพื่อการเซอร์ไพรส์หรือการเข้าสังคมแล้วมันหมดเงินเยอะกว่าเดิมด้วยก็ได้นะคะอย่างที่สี่สี่ป่าวะเท่าไหร่ไม่รู้แหละอะแต่ให้เป็นว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางไกลปุ๊บปั๊บกระทันหันแล้วเงินอาจจะเบิกล่าช้าหรือเราเนี่ย ควักจ่ายไปก่อนแล้วอาจจะไม่ได้คืนมานะคะในนี้ระวังของหายเงินหายจากการเดินทางไปไหนก็เช็คตรวจสอบรอบคอบให้ดีนะคะแล้วก็สิ่งสุดท้ายอีกอย่างหนึ่งนะคะมีเกณฑ์ต่อเติมซ่อมแซมบ้านถ้าคุณจะทำอยู่แล้วเนี่ยก็ระวังในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์หรือว่าระวังในเรื่องของคุยกับช่างและดีลงบจำกัดไหมโอเคไหมประมาณนั้นเลยนะคะสำหรับคนราศีตุลก็ดูเรื่องการเงินให้ดีนะคะแต่จะดีสำหรับคนหารายได้เสริมเช่นการทำคอร์สสอนออนไลน์หรือการให้ความรู้หรือถ้าคุณจะไปสนใจเรียนพวก nutrition weight trainer หรืออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายอาหารการกินได้หมดเลยนะคะจะเป็นเรื่องที่ดีที่หารายได้เสริมนั่นเองค่ะรวมถึง พวกประเภท pre-order ช้อปปิ้งออนไลน์อ่ะไหนๆคุณเสียเงินกับการช็อปออนไลน์แล้วฉันขายเองมันไปเลยอ่ะเวนี้ได้ด้วยเหมือนกันค่ะคนราศีตุลและไหนๆเราก็พูดเรื่องการเงินกันแล้วนะคะเรามีตัวช่วยดีๆที่จะเสริมการเงินการงานโชคลาภดึงดูดพลังงานและสิ่งดีๆให้กับตัวคุณแน่นอนว่าเรามีสปอนเซอร์จากศรัทธานะคะและชุดนี้ที่เห็นเนี่ยคือปีเสียคอลเลกชันปลุกเสกจากวัดทิพวารีวิหารที่ออกแบบและดีไซน์มาเป็นอย่างดีด้วยความพิถีพิถันความใส่ใจนะคะสีดำสนิทแบบนี้ช่วยเสริมฮวงจุ้ยให้กับตัวคุณด้วยในราคา แปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะสนใจสามารถสอบถามหรือดูข้อมูลได้ที่เพจและรายละเอียดที่เราให้เลยค่ะ สำหรับในส่วนของสุขภาพนะคะคนราศีตุลในเดือนนี้เนี่ยสิงหาคมระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพเรื่องหัวใจนะคะอาจจะทำงานหนักวูบเป็นลมง่ายนะคะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของเอ่อระบบทางเดินหายใจโรคหอบหวัดไอจามภูมิแพ้ซึ่งถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวเนี่ยจะพักไปเลยอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขบ้างให้ตัวเองได้พักบ้างร่างกายในใจคุณอาจจะแบบเอ้ยปล่อยฉันทีอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้คุณถึงเวลาที่ต้องพักแล้วนั่นเองนะคะกับต่อมา ระวังเกี่ยวกับเรื่องข้อเข่าถ้าใครจะมีไปฝังเข็มจะไปจัดกระดูกเพื่อเสริมร่างกายอยู่แล้วถือว่าดีเลยนะคะในนี้เพิ่มเติมอีกอย่างระวังป่วยเพราะน้ำหรือการเดินทางไกลได้ด้วยเหมือนกันนะคะเช่นเออฝนตกตัวเปียกแล้วคุณแบบเอ้ยไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าปรากฏเป็นหวัดหรือว่าตัวคุณเนี่ยมันมีในกรณีที่แบบว่าเฮ้ยเราเนี่ย กินอาหารทะเลประจำถิ่นอ้าวท้องเสียแพ้เพราะอาหารแพ้เพราะการเดินทางอะไรเงี้ยได้ด้วยนะคะแล้วก็สิ่งสุดท้ายเลยนะคะใครมีโรคประจำตัวอ่ะความดันไขมันคอเลสเตอรอลอะไรไปดูแลแล้วก็ระวังอาจจะมีบางคนเป็น side effect เกี่ยวกับวัคซีนได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับสุดท้ายเย่คนราศีตุลขอในเรื่องของความรักหน่อยค่ะ <laughs> น้องน้องทีมงานคือแบบว่าแขนสุดมากเพราะฉันลุ้นเรื่องนี้ว่าสิงหาจะเป็นยังไงอ่ะเรามาเริ่มที่คนมีคู่ก่อนคนมีคู่จะเป็นทั้งการแต่งงานแล้วมีแฟนคบกันอยู่ก็คือคนมีคู่เนาะส่วนคนโสดก็คือโสดสนิทไปจนถึงการที่มีคนคุยนะคะเพราะนับว่าคนคุยยังไม่คอมมิตนะก็อัปเดตได้ที่นี่ค่ะการมีมีคู่เนี่ยแพรให้เป็นว่า ใครที่ตั้งใจจะดูเรื่องการมีน้องตั้งครรภ์อยู่แล้วถือว่าดีนะคะแต่ในนี้ไประวังการตั้งครรภ์แบบไม่รู้ตัวหรือคุณแบบไม่ได้ดูแลสุขภาพร่างกายอ่ะช่วงนั้นคุณอาจจะแบบกินแอลกอฮอล์นะคุณอาจจะแบบไม่ค่อยกินผักกินอะไรอย่างเงี้ยหรือคุณดูแลตัวเองไม่ดีแล้วปรากฏว่าอ้าวฉันท้องเหรอกลายเป็นจุดที่ทำให้มันตั้งตัวไม่ทันด้วยก็ได้แล้วอาจจะเกิดทำให้เด็กไม่แข็งแรงนะคะก็ให้เป็นว่าดูแลในเรื่องตรงนี้ด้วยถ้าตั้งใจก็เป็นเรื่องที่ดีนะก็ให้เป็นว่าเป็นเดือนหนึ่งที่มีโอกาสเรื่องการท้องการตั้งครรภ์นะคะอย่างที่สองระวังคุณหรือหรือแฟนเครียดสะสมแล้วทำให้ความรู้สึกหรืออะไรมันไม่เหมือนเดิมดังนั้นอะไรที่มันมีต่อกันก็เปิดใจคุยกันตรงๆนะคะอย่าเก็บบังไว้หรืออย่าคิดว่าเอ้ยฉันโกหกไปเพื่อความสบายใจเออหลีกเลี่ยงความจริงดีกว่าเดี๋ยวเขาก็คงดีขึ้นเองไม่โอเคเลยนะคะเพราะจุดนี้จะทำให้คุณต้องโกหกระยะยาวและถ้าไม่แน่ถ้าเขามารู้เรื่องราวทีหลังเนี่ยกลายเป็นการรับผิดชอบร่วมกันนะคะอย่างที่สามไปรองปัญหาจากมือที่สามเช่นในเรื่องของครอบครัวหรือว่าพ่อแม่แฟนพ่อตาแม่ยายปัญหาแบบแต่ละครอบครัวทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันกลายเป็นเรื่องอื่นอะหรือเพราะเพื่อนสังคมอะไรอย่างเงี้ยในนี้จะไม่ได้เป็นเชิงชู้สาวเสมอไปเนาะประมาณนั้นนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าคิดจะเป็นช่วงเวลาที่มีความห่างกันอยากใช้เวลาตรงนี้เนี่ยไปพักสมองคืนใจใช้โลกส่วนตัวของตัวเองซึ่งเป็นเรื่องที่ดีการพักการมีโลกส่วนตัวของตัวเองเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะอย่างน้อยเราได้กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองแฟนคุณเขาก็ได้ไปใช้ชีวิตของเขาเพียงแต่แค่เมื่อสบายใจกันแล้วก็ค่อยกลับมาเป็นแฟนกันใหม่แต่ไม่ได้หมายถึงการเลิกรานะก็เป็นการปรับความเข้าใจเป็นการคุยกันที่ดีนั่นเองค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้เพิ่มเติมถ้าใครคิดจะลงทุนทำธุรกิจอะไรร่วมกันนะคะอืม เป็นเดือนหน้าไปเลยจะดีกว่าก็ต้องมาอยู่ที่คุณติดตามแล้วนะคะคือในนี้มันจะเป็นจุดที่คุณสามารถไปตลาดนัดเพื่อที่จะไปดูเซเวได้ไปลองดูร้านฮิตบ้างว่าเขาขายอะไรบ้างคือคุณไปสำรวจเซเวได้แต่ยังไม่เหมาะกับการลงทุนใหญ่นะแต่มันดีถ้าคุณจะแบบลงทุนกับแฟนไปเรียนคอร์สทำอาหารเพิ่มเลยเออก็เป็นไปได้ที่ทำให้ได้เรียนรู้นั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับคนโสดนะคะคนโสด next ไปก่อนดีกว่าค่ะเพราะในนี้ระวังเจอใครพอแก้เหงานะคะหรือคุยกันไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไลฟ์สไตล์ไม่ใช่ไม่ตรงปกหรืออยู่ดีๆแบบอ้าวมันไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้นี่อะไรอย่างนี้นะคะเป็นไปได้ว่าหนึ่ง มันมี feel ที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยต่างคนต่างเบื่อ หรืออย่างที่สองต่างคนต่างรู้สึกว่ายังมีตัวเลือกหรือเจออะไรที่น่าสนใจมากกว่า หรือ สิ่งที่กรณีแบบ bad สุดเลยนะเพิ่งเลิกกับแฟนเลยแผลสดตรงเนี้ยพักใจก่อนตัดโซเชียลไปก่อนจะดีกว่าเพราะแพรรู้สึกว่าเรื่องหัวใจคุณสำคัญนะโดยเฉพาะคนราศีตุลเนี่ยจริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างจะตัดใจยากโลเลเก่งแล้วก็เป็นคนที่แบบชอบไฟ passion ชอบคนที่จริงๆคนราศีตุลเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วเพราะดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวคือเวลาแบบอยู่กับใครอย่างเงี้ยมันก็ดูเจ้าชู้หรืออาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ชอบการตัดสินสมมุติคุณอยากจะไปคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วกลายเป็นแบบเพื่อนเขาบอกว่าคุณเจ้าชู้มีประวัติบอกว่าคุณแบบคุยหลายคนมันเป็นเพราะ look character อันนี้ไม่ได้เข้าข้างคนราศีตุลค่ะแต่ว่าคนราศีตุลพื้นฐานเขาเป็นบางคนแบบนี้จริงๆคือเป็นคนมีเสน่ห์นั่นเองนะคะอ่ะสรุปง่ายๆคนทั้งคนมีคนคุยแล้วคนโสดเลยนะพักใจไปก่อนจะดีกว่าโสดสวยๆเก๋ๆหล่อๆกันไปก่อนเพราะเงินในกระเป๋าจะฟูกว่านะคะก็ต้องเลือกเอาว่าจะเอาอะไรอันไหนมันมาดีก่อนและที่สำคัญถ้าจะให้แบบเป็นการเจอความสัมพันธ์นะจริงๆในนี้เหมือนยังไม่ค่อย work แต่จะดีกับรักทางไกลมากกว่าหมายถึงคุยทางไกลคุยแบบมีระยะห่างจะสบายใจกว่าค่ะรวมถึงถ้าใครคิดจะไปเรียนต่อไปทำงานนอกหรือดูจะทำอะไรต่อยอดเพื่อเพื่อตัวเองเนี่ยมีโอกาสไปเจอคนคนนั้นในสถานที่ตรงนั้นได้ด้วยเหมือนกันค่ะก็เป็นว่าสุภาพบุรุษคนราศีตุลเนี่ยอืมอดทนหน่อยนะคะแต่แพรเชื่อว่าคุณเก่งและคุณจะสามารถผ่านไปได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะกับดวงของคุณในเดือนสิงหาคมเนี่ยถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยจะอยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกคุณแล้วก็ทายดวงกับคุณให้เดือนต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด sub นะคะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราค่ะเดือนหน้าราศีของคุณจะมีอะไรดีอะไรเด่นมาติดตามกันได้ที่นี่ค่ะบ๊ายบาย